ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ วันนี้ข่าวเหรียญมีมก็มีไม่เยอะนะครับ ผมก็คิดว่า ผมจะทำจบๆไปเลยนะครับ ในคลิปเดียวจะมี 1 คลิปหรือ 2 คลิปนะครับ ก็จะ1คอนเทนต์หรือ2คอนเทนต์ก็จะทำไปออกมาเป็นคลิปเดียวเลย นะครับ ท่านใดสนใจสำหรับการใช้กระดาน Bitget นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้ได้นะ ก็ฝากเหรียญเปเป้ดอก 10% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน นะครับ เอาแหละนะครับ เรามาถึงเรื่องของ OpenAI เปิดตัวใหม่คือ Sora นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเรื่องของ การทำวิดีโอ การทำภาพนะครับ ที่มีการเคลื่อนไหว นะมีการเปรียบเทียบถูก เปรียบเทียบกับ GPT-1 นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นวิดีโอพิเศษนะครับ เนื่องจากว่า เวอร์ชันก่อนๆเนี่ย พอเวลาทำ AI ขึ้นมาเนี่ย คนสามารถที่จะแยก ว่านะครับ อันไหนคือคนจริงๆ อันไหนคือ AI เป็นเรื่องง่ายมากนะครับ เพราะว่าภาพเนี่ย มันยังไม่ได้ถูกคำนวณนะครับ ออกมาให้ตรงกับความเป็นจริง ในเรื่องของฟิสิกส์นะครับ เสร็จแล้ว อย่างเช่นพอเวลาชูตบาสเนี่ย พอเวลากระโดดนะครับ เราก็กระโดดออกไปเพื่อจะ dunk บาสเนี่ย เราก็ลงมากับพื้นเนี่ยAI เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำได้ละเอียดขนาดนี้นะครับ แต่ตัวของ Sora เนี่ย สามารถที่จะทำออกมาได้ละเอียดเลยนะครับ OpenAI Sora นะครับ ก็ถือว่า เป็นเทคโนโลยี AI ที่ถูกพัฒนา เกี่ยวกับภาพได้ดีขึ้น ต่อมานะครับเรามาสู่อีกหนึ่งเหรียญด้วยกันคือ Melania นะครับ ลดลง 99% นะครับ ก็คือตั้งแต่จุดสูงสุดที่ 14 ดอลลาร์ ตอนนี้เหลือ 0.16 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึง 0.182 แล้ว นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะไต่จากระ ดับสูงสุดได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 0.19 นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามประมาณ 3.8 ล้านคนนะ ผมคิดว่ากระแสของเหรียญมีมเนี่ย ในตัวนี้เดี๋ยวจะฟื้นขึ้นมานะครับ Melania นี้น่าจะฟื้นแรงด้วยเนาะ น่าจะแรงแล้วก็โดยตัวของเหรียญทามเนี่ย น่าจะเป็นการดัน Melania ด้วย นะ ซึ่งผมเชื่อว่ากระแสของเหรียญทามเนี่ยจะกลับมาก่อน กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ ในเดือนหนึ่ง เราจะรับแค่ 10 คนนะครับ ในราคา 3,500 บาท นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Libra นะครับของคุณ ประธานาธิบดีของอาร์เจนตินา นะครับ ก็จะถูกนั่นขึ้นมานะครับ ก็เหรียญ ก็จะถูกดันขึ้นมา เคสที่เรื่องปัญหาเรื่องการฉ้อโกงในศาลหรือ เอาเงินคนไปอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะเริ่มกระจ่างขึ้นนะครับ เราจะสังเกตว่าในช่วงของกระทิงรอบนี้ มันมีหลายหลายเหรียญนะ ที่เล่นแบบนี้ นะครับ หนึ่งในนั้นคือ เหรียญ FTT นะครับของ FTX นะแล้วก็เหรียญฝั่งของ Luna นะครับ โดยเฉพาะ Luna 2.0 ที่เป็นสีส้ม นะครับ แล้วก็ ตัวของ Luna Classic USDC นะครับ แล้วก็ เหรียญในฝั่งของ Three Arrow Capital นะครับ รวมถึง Celsius แล้วก็อีกตัวคือ Libra Melania นะครับ ที่โดน คดีตรงนี้ไปนะครับ ฉะนั้น ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ยังไงก็น่าจะกลับขึ้นมาได้ 13-14 ดอลลาร์อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามชมด้วยกันนะครับ เราก็ฝากสำหรับเสื้อช่อง นะครับของ Coin New Moon ด้วยละกันนะครับ เป็น สีเหลืองนะครับ แล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงกลาง สวยมากนะครับ เราก็ ถ้าสนใจนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเสื้อเริ่มมีการวางแผนวางจำหน่ายแล้วใส่เข้ามานะครับ ก็ จะใส่เข้ามาแล้วก็ทำรีวิวให้นะครับ ว่าสวยขนาดไหน โอเคนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามเหรียญมีมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับสำหรับ meme coin อย่างเปเป้โฟกี้ชิบะ Bonk อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ เราก็หวังนะครับว่า ตัวของ กลุ่มเนี่ย Amazing Rich New Moon Coin ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะ ขอโทษนะครับ เราทำคลิปออกมาดึกเกินนะ บางทีผมก็ มีหงมีหาวอะไรอย่างนี้ด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ